ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์มงคลคือหนูส่งสลิปไปที่เพจแล้วค่ะแล้วก็ลายมือหนูด้วยชื่อ
จ้า
ค่ะชื่อเพจเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะรับ
จ้า
ค่ะรับอุทิศค่ะหนูชื่อ
โอเค เห็นละเห็นแล้วครับ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
นะ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้41ย่าง42ค่ะ
41ย่าง42อยากรู้เรื่องอะไรครับ
ค่ะเรื่องงานค่ะพอดีว่าหนูเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วหนูอยากจะค้าขาย ไม่ทราบว่าอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยมันจะเหมาะกับหนูไหม ค่ะ
ลายมือของตัวเราเองเนี่ยนะครับ เป็นคนรักอิสระมากๆเลย ชีพจรลงเท้านะครับ41 แล้วเนาะ41แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะหนูสิบอ่า
41
เกิด12ตุลา2525
10นะครับ2525ผมดูจากลายมืออยู่เป็นลายมือมีพรสวรรค์ รักอิสระมีการเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขานะครับ เรียกว่าเป็นคนแกร่ง นะครับ มีความรู้หลายด้านครับ
เอ้ยอาจารย์ พูดเดี๋ยวหนูขอต่อบลูทูธแป๊บหนึ่งได้ไหมคะพอดีหนูมาร้านแป๊บสักแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวหนูจะได้จดไปด้วย
จ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
ค่ะ
นะครับ
ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินไหมคะ
จ้าได้ยินจ้า
ค่ะโอเคค่ะได้
อ่า
ค่ะรับอิสระใช่ค่ะ
ใช่ อาจารย์เห็นลายมือเนี่ยลายมือของเราเนี่ยเรียนอะไรก็เป็นครูเขานะถือว่าเป็นลายมือดีนะครับถือว่าเป็นลายมือของคนมีพรสวรรค์อาจารย์ดูตรงไหน คนเราเนี่ยมันจะบอกลายมือว่าเป็นยังไงเส้นชีวิตของเราเนี่ย ที่อาจารย์เห็นคือเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตคนที่มีเส้นวาสนาเกิดจากเส้นชีวิตเนี่ยเรียกอัตตาหิอัตโนนาโถตนละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคุณพ่อคุณแม่ให้มาเพียงร่างนะครับลายมือนี้เป็นลายมือแกร่งเพราะผมกำลังดูมือข้างซ้ายเส้นข้างซ้ายเส้นชีวิตกับสมองเนี่ยห่างกันนะครับคนที่มีเส้นชีวิตสมองห่างกันก็เรียกว่าแกร่งเข้มแข็งคุณแม่ของเราเป็นคนแกร่งเป็นคนเข้มแข็งเป็นคนที่แบบขยันมากนะครับผมดูมีกากบาทกลางฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือนี่เขาเรียกสัมผัสที่6ทำให้ดวงของเราเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะครับและกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย เรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขา นะครับชอบที่จะสอนชอบที่จะนะครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยอยู่ข้างซ้ายเขาเรียกว่า แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะครับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือข้างซ้ายจะสามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับละเอียดละออได้ดีเพราะฉะนั้นอาหารก็เกี่ยวข้องกับความหมายตรงกากบาทกลางฝ่ามือตรงนี้ได้คือเรียนอะไรก็เป็นครูเขานะครับเนินสุขสวยเนินสุขเราไม่ยุ่งเหยิงเลยเนินสุขเราอยู่ใต้นิ้วโป้งนะครับช่วงฝ่ามือเนี่ยนะครับใต้นิ้วโป้ง ไม่ยุ่งเหยิงคนที่มีเนินสุขสวยเรียกว่าคนมีความสุขนะครับกินง่ายหลับง่ายนะครับเส้นหัวใจหนักแน่น เส้นหัวใจจะเป็นคนรักความสันโดษไม่ค่อยวุ่นวายกับใครนะครับแต่มีเส้นหัวใจเพิ่มให้ไปนะครับเนินพฤหัสกว้างนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีเส้นลักษณะตัวนี้จึงเป็นคนที่ค่อนข้างนะครับเรียกว่ามีความรักสันโดษด้วยแต่ก็มีการเข้ากับผู้คนได้ด้วยนะครับเพราะว่าเนินพฤหัสที่กว้างเนี่ยจะเป็นคนที่สนุกสนานมองโลกในด้านบวกใจดีใจบุญเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เพราะว่าใจดีประกอบกับกากบาทกลางฝ่ามือกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยก็เรียกเส้นสัมผัสที่6ใครมีแล้วแต่มักจะมีลางสังหรณ์แม่นยำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำอาจารย์จะมาดูมือข้างขวานะครับข้างขวาก็เป็นเส้นชีวิตที่เข้มเด่นชัดนะครับเป็นข้างขวาที่
ค่ะ
ลายมือข้างขวานี่แตกแรงสักนิดหนึ่งมีเส้นแตกแรงมันจะเกี่ยวข้องกับคุณพ่อเพราะฉะนั้นดวงนี้มักจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ
เสียแล้วค่ะเสียนานแล้วเกือบ20
มักจะ
ปีแล้วค่ะ
สิ่งที่อาจารย์บอกคือจากเป็นจากตายเพราะว่าลายมือข้างขวาเนี่ยแตกแรงคำว่าแตกแรงก็จะแปลความหมายว่ามักจะมีเหตุให้ไม่สามารถอยู่กับคุณพ่อหรือว่ามีเหตุนะครับจากเป็นจากตายนะครับเพราะลายมือข้างขวาเนี่ยมันบอกนะครับเส้นชีวิตมันเป็นเส้นที่แตกอาจารย์ถึงได้เน้นว่านะครับข้างขวาเนี่ยแตกแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลายมือของเราเนี่ยจะแตกแรงจะอะไรแล้วแต่นะครับเรามีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้ายกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันเป็นเส้นพิเศษมันเป็นเส้นสัมผัสที่6มันเป็นเส้นที่สามารถเรียนอะไรก็เป็นครูเขาได้รวมถึงอ่านใจคนออกแต่การอ่านใจคนออกเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่าง 1 ถ้าไม่รู้จักปงถ้าไม่รู้จักสนุกไม่รู้จักเฮฮามันจะขี้ระแวงเข้าใจป่ะการรู้การช่างสังเกตสัมผัสไวอยู่ที่ตัวเราเองต้องควบคุมความรู้สึกนั้นเพราะถ้าเกิดเราไม่ควบคุมความรู้สึกนั้นสิ่งที่เรารู้มันจะทำให้เรามีความระมัดระวังหรือระแวงตัวเองสูงเพราะฉะนั้นมันจะไปมีผลกับความรัก กากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะไปมีผลกับความรักก็คืออยู่กับใครไม่ได้นะครับนอกจากคนนั้นต้องเป็นคนดีจริงๆเข้าใจเราจริงๆเพราะดวงเราเนี่ยมันเหมือนไบโพล่าอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ
ผันผวนตัวนั้นก็เลยทำให้เกี่ยวข้องกับการรักอิสระเข้าไปใหญ่อันนี้อาจารย์รู้จากลายมือเราแล้วว่าลายมือเราเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับปัจจุบันอายุ 42 ทำจิตใจให้สงบนะเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่
ค่ะ
10 ใบ
ค่ะ
จะเลือกไพ่10 ใบ เพื่อ
ค่ะ
ทำความรู้จักจากไพ่แล้วก็อ่านว่าเราจะค้าขายอาหารสิ่งต่างๆเนี่ยมันดีไหมเพราะอาจารย์ต้องดูว่าลายมือของเราอาจารย์เห็นแล้วระดับหนึ่งแต่ไพ่ต้องเห็นว่าในช่วงนี้หรือว่าอนาคตเธอเนี่ยเก่งในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการเงินการทองไหมนะ
ค่ะ
ตั้งจิต
ค่ะ
ทำจิตใจให้สงบนะตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วอาจารย์จะเลือกไพ่10 ใบเมื่ออธิษฐานเสร็จบอกว่าพร้อม เริ่มได้จ้ะ
ค่ะพร้อม
พร้อมนะอาจารย์จะขออนุญาตเป็นตัวแทนเลือกไพ่
ค่ะ
10 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็10ครับได้ไพ่มาครบ10ใบแล้วมาดูนะครับไพ่ใบแรก The World เลยโอ้โห The World ก็แปลความหมายว่าคนที่ได้เนี่ยเหมาะกับอินเตอร์เหมาะกับต่างประเทศเหมาะกับลูกค้าเป็นชาวต่างประเทศหรือแปลความหมายว่าเราเป็นคนที่ชอบสนใจในเรื่องของภาษานะครับ The World เป็นไพ่ดีตรงที่ว่าคนที่เปิดได้มักจะเป็นคนมองโลกด้านบวกก็คือตัวเราเนี่ย เป็นคนคิดด้านบวกใบที่2ครับได้ไพ่คิงดาบคิงดาบแปลความหมายว่า กล้าหาญเข้มแข็งไม่เอาเปรียบใครมีความรับผิดชอบ สูงใบที่3ครับ ได้ไพ่ เจ้าชายถ้วย Sixth Sense รางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำเป็นที่ปรึกษาชาวบ้านได้ดีนิสัยมี2นิสัย ร่าเริง กับรักความสงบอยู่กับบ้านอยู่กับสถานที่ใดๆก็เป็นวันวันวันก็คือจิตสงบนะครับอันนี้ก็คือคุณพ่อเป็นคนดีคุณพ่อเป็นคนเรียบร้อยสุภาพใบที่4ความรักคู่ครอง4เหรียญถ้าได้คู่มักจะได้คู่เป็นคนรู้จักค่าของการเงินประหยัดมัธยัสถ์นะครับใบที่5ครับ ตำแหน่งลูกน้องลูกบริวารได้ไพ่6ถ้วยนะครับมีไพ่ลูกขึ้นมาลูกน้องขึ้นมา6ถ้วยคือมีไพ่เด็กนะครับถือว่าถ้ามีลูกได้ลูกดีลูกเป็นไพ่ถ้วย แปลความหมายว่าสนุกสนานร่าเริงและตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ตามใจทุกคนเลยนะครับเราเป็นคนกินอาหารเดิมๆเที่ยวที่เดิมๆฟังเพลงเดิมๆเลือกทำในสิ่งที่ชอบเท่านั้นถ้าไม่ชอบไม่ทำเลยนะครับใบที่6ได้ไพ่2ดาบคุณแม่ต่อสู้ลำบากฝ่าฟันทำทุกอย่างคุณแม่เป็นคนแกร่งเป็นคนเข้มแข็ง เราเป็นคนเหมาะกับในเรื่องของออนไลน์โลกโซเชียลหรือว่าสื่อนะครับสองดาบเนี่ยเป็นไพ่ communication การติดต่อสื่อสารชีวิตของเราเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่เด็ก ออกจากบ้านตั้งแต่เด็กนะครับเพราะว่าตำแหน่งบ้านเป็นดาบคนที่ดาบเนี่ยจะแปลความหมายว่ามีเหตุจะด้วยสาเหตุอะไรแล้วแต่ก็มักจะต้องออกมาฝ่าฟันออกมาลุยออกมาต่อสู้ตั้งแต่เด็กใบที่7ครับได้ไพ่3เหรียญ 3เหรียญนี่เป็นไพ่โชคดีมีลูกค้าตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเราจะทำงานทำการค้าสิ่งใดมีลูกค้าตลอดชีวิตนะครับก็คือเราเป็นคนรู้จักพูดรู้จักหารู้จักทำมันจะมีผลตรงที่ว่าเกี่ยวข้องกับอาชีพการทำงานใบที่8ได้ไพ่ราชินีเหรียญโอ้โห ไม่ธรรมดานะเนี่ยขึ้นราชินีเหรียญด้วย เป็นผู้หญิงเก่งมีความฉลาดในเรื่องของการเงินการทองมีไหวพริบคือการจะทำการค้าทำอาหารทำของกินเราจะต้องรู้ทุนว่าคนที่โทรมาดูดวงเนี่ยเป็นคนเก่งมีความสามารถสักแค่ไหนขึ้นราชินีเหรียญนี่ก็คือนักบริหารการเงินนะครับใบที่9 5เหรียญแต่ก็ใช้เงินเก่งกล้าได้กล้าเสียขึ้น5เหรียญเขาเรียกว่าใช้เงินเก่งทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างใบที่10ครับได้ไพ่4ถ้วย4ถ้วยเนี่ยแปลความหมายว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าระเบียบนะครับขี้บ่นเราเนี่ยเป็นคนเจ้าระเบียบและขี้บ่นนะครับแต่บ่นของเราเนี่ย ก็หายไวนะคือผมเรียกว่าคนโกรธง่ายหายไวหรือบ่นเพราะเรามีความรู้มีความสามารถพอเห็นอะไรแล้วแต่มักจะเป็นคนที่ต้องทักต้องพูดเพราะฉะนั้นดวงของเราเนี่ยเป็นคนที่จะไม่ค่อยไว้ใจใครนะครับคำว่าไม่ค่อยไว้ใจใครคือมักจะทำด้วยตัวเองมากกว่าต่อให้มีลูกน้องก็ทำอะไรไม่ถูกใจเท่ากับตัวเราเองทำเพราะเรามีคิงดาบแต่พอเราทำเราก็สบายใจก็คือมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรงแต่เพียงแต่เป็นคนที่ชอบทำด้วยตัวเองมากกว่าแล้วเป็นไหมครับ
เป็นค่ะ ชอบทำด้วยตัวเอง
นะ ทำด้วยตัวเองมากกว่าตอน41 42 43เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง2ดาบ2ดาบแปลความหมายว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรเราอยู่ในช่วงของการสับสนกังวลใจไม่รู้จะไปทางซ้ายไม่รู้จะไปทางขวาก็คืออยู่ในช่วงของคนที่แปลความหมายว่านะครับกังวลใจและเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับต่างประเทศซึ่งดวงเราเนี่ยก็เป็นคนที่ช่างฝันช่างคิดช่างจินตนาการดวงของเราเนี่ยมี sixth sense มีลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำแต่บางครั้งมันก็ทำให้เกิดความขี้ระแวงความกังวลความว้าวุ่นได้ได้ไพ่เหรียญได้ไพ่ชุดเหรียญที่เก่งราชินีเหรียญ4เหรียญ3เหรียญแล้วก็มีไพ่ใช้เก่งด้วย5เหรียญแต่เป็นไพ่ใช้ที่รู้จักนะครับรู้จักคิดเพราะว่าราชินีเหรียญยังไงก็แปลความหมายถึงคนที่มีความเป็นนักบริหารเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เดือนกันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกราอดทนนิดครับเพราะว่าเดือนในช่วงนี้มีแต่เรื่องของเสียนะครับใช้จ่ายนะครับถ้าจะได้ดีกุมภาพันธ์ไปแล้วหรือนะครับกุมภาขึ้นไปนะครับเดือนนี้อยู่ในตำแหน่ง5เหรียญการเงินการทองไม่ได้ดั่งใจที่ต้องการลงทุนอะไรไปมักจะไม่ได้ดั่งใจที่ต้องการแต่ดวงนี้ก็ต้องอดทนเพราะเรียนผิดเรียนถูกต้องแก้ไขต้องเข้มแข็งเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องมีทุนสำรองสูงอยู่ครับเพราะว่า ถ้าเราไม่มีทุนสำรองเรามีทุนน้อยเนี่ย5เหรียญ4ถ้วย2ดาบจะทำธุรกิจอะไรจะเป็นการลงทุนอะไรจบนะครับจบก็คือมันไม่ได้ลูกค้าหรืออะไรต่างๆเข้ามาเลยนะครับแต่เดือนกุมภาพันธ์ขึ้นไปนะครับดวงของเราเนี่ยถ้าเรามีเงินทุนหนานะครับแล้วผ่านไปถึงกุมภาได้เจ้าชายถ้วย3เหรียญราชินีเหรียญการเงินในช่วงนั้นจะดีขึ้นครับ
ค่ะ
ได้ฟังอยู่ไหมครับ
ก็ ค่ะฟังค่ะฟังก็จด
ครับ
คือตั้งแต่ช่วงเดือนนี้จนถึงธันวานี่คือค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะ
ใช่5เหรียญ4ถ้วยแล้วก็มกราคมด้วย2ดาบนะครับ5เหรียญครองเรือนชะตากันยาตุลาพฤศจิกาได้4ถ้วยนะครับพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราได้2ดาบเพราะฉะนั้นดวงเนี้ยนะครับต้องมีเงินทุนหนาเพราะว่ามันเหมือนกับเราโดดลงมาทำเลยโดยที่ข้อดีของเราคือกล้าหาญเข้มแข็งนะครับเราเก่งแต่ทุกอย่างจะต้องมีเรื่องของแฟนคลับลูกค้านะครับต้องใช้การเวลาในรู้จักสถานที่สิ่งต่างเราประกอบธุรกิจอาหารสิ่งต่างๆลองให้ข้อมูลกับอาจารย์ครับว่าประกอบธุรกิจอยู่ที่ไหนตรงไหน นะครับ
ก็ตอนนี้คือหนูกำลังหาแหล่งอะค่ะก็อยากให้อยู่ใกล้ตลาดไทยเพราะว่า
อืม
แหล่งซื้ออะไรมันจะถูก
อืม
ก็ว่าอยากจะไป คือ หนูกำลังจะหา แถวนั้นอะ จะได้ไหมคะจะโอเคไหมคะ
ดวงของเราเนี่ยมี
ใกล้ตลาดไทย
The World เจ้าชายถ้วยซึ่ง The World เจ้าชายถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่อัธยาศัยดีสนิทสนมคนง่ายรู้จักพูดรู้จักคุยเพราะฉะนั้นมันจะมีคนช่วยเหลือเราหรือพูดคุยเพราะฉะนั้นเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยผมเรียกว่าเป็นในช่วงลงทุนแล้วกันเพราะมันมีแต่ไพ่ใช้จ่ายนะครับ แต่ดวงของเราเนี่ยมันก็เป็นคนเก่งมีความสามารถอยู่เพราะดูจาก The World และราชินีเหรียญและไพ่6ถ้วยเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะมีความรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนพิถีพิถันมีความสามารถมีฝีมือนะครับแล้วก็เป็นคนละเอียดไม่ว่าเราจะทำอยู่ยังไงแล้วแต่การค้ายังไงแล้วแต่เราต้องอาศัยโลกโซเชียลเพราะว่ามี2ดาบ
ค่ะ ค่ะ
communication การติดต่อสื่อสารปักหมุดไลน์และเราเนี่ยมีไพ่ The World คือจะได้ดีเป็นพิเศษกับ ในเรื่องของชาวต่างชาติเราไปอยู่ญี่ปุ่นมานะครับเราต้องหากลุ่มคนข้อดีของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูลูกค้าที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้การปักหมุดและคนญี่ปุ่นเนี่ยจะดีอย่างเวลาคุณมีอิทธิพลของญี่ปุ่นคุณมีอะไรแล้วแต่เขาจะมาช่วยเหลือกันอยู่เสมอคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะไปไหนไกลหรืออะไรแล้วแต่เขาจะไปอุดหนุนคนในประเทศของเขาหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของไออุ่นตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความรักกันแล้วก็นะครับมีความเป็นปึกแผ่นมากเพราะว่าลูกค้าของอาจารย์เนี่ยเป็นญี่ปุ่นเนี่ย เขา
ค่ะ
เขาใช้ตรงเนี้ยนะแล้วมีแต่คนเดิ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 นมาหาผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกว่าเยี่ยมมากเลยนะครับแล้วเราเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นนานกี่ปีหรือว่ายังไง
ประมาณเกือบ3 ปีค่ะเป็นล่ามแปลภาษาญี่ปุ่น
เกือบสาม โอ้เยี่ยมเลย
ค่ะ
นั่นแหละมีแฟนเป็นชาวญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยนะครับเพราะผมดูดวงของเราเนี่ยมันเป็นดวงประหลาดชนิดหนึ่งคำว่าประหลาดชนิดหนึ่งคือแปลความหมายว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความซอฟต์เรียนอะไรก็เป็นครูเขาเราใช้ศักยภาพของญี่ปุ่นให้เป็นประโยชน์ก็คือ จงใช้นะครับแฟนเราอะนะครับสามีเราชื่อหรืออะไรแล้วแต่ใช้ตรงเนี้ยความน่าทึ่งของญี่ปุ่นนะครับผมบอกเลยเลยว่าเขารักและแน่นแฟ้นและปักหมุดเนี่ยจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่นะ เขาจะมาช่วยเหลือกันเนี่ยแหละคุณใช้ตรงนี้เพราะว่าดวงของเราเนี่ยตั้งแต่กุมภาขึ้นไปถือว่าดีมากกุมภาปี 2568 ช่วงนี้ 5 เหรียญครองในเรือนชะตาผมปัดเศษเป็นการลงทุนเป็นการหาพื้นที่เป็นการทำอะไรที่มันอาจจะต้องนะครับใช้เวลาเพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งจ่ายตังค์ผมดูจากไพ่แล้วมัน 5 เหรียญก็คือลงทุนนั่นแหละแต่ด้วยอัธยาศัยของคุณไพ่ The World เจ้าชายถ้วยคิงดาบแล้วก็มี 6 ถ้วยเป็นไพ่ดีจะหาพื้นที่ได้จะหาอยู่ในโซนของตลาดไทยหรืออะไรแล้วแต่นะครับอยู่ใกล้ๆพื้นที่เพื่อที่จะเป็นวัตถุดิบหรืออะไรแล้วแต่นะครับก็ถือว่าคุณใช้การบริหารเป็นแต่คุณก็จะได้พื้นที่แต่เพียงแต่คุณอาจจะต้องมีคนช่วยเหลือนะครับ
ค่ะแล้วทีนี้อาหารถ้าเป็นอาหาร เหนือหรืออาหารเพราะว่าหนูเป็นคน เหนือ จะเป็นอาหารเหนือหรืออาหารทุกภาคหรือเป็นอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นเนี่ย
ประมาณไหนดี
คือคุณต้องเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นจุดขายญี่ปุ่นเนี่ยคุณต้องเอาไออุ่นญี่ปุ่นเลยนะครับอาหารเหนือก็ได้ก็อาจจะต้องเป็นงานในเรื่องของการทดการลองผิดลองถูกใช้เวลาแล้วกันนะครับญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะรักเขาก็จะชอบแต่เขาก็จะกินอาหารเหนือไม่เป็นนะครับเราก็ต้องเรียนรู้เขาจะมีของธุรกิจอะไรญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ไออุ่นญี่ปุ่นนะครับสิ่งต่างๆทุกอย่างเลยนะครับเพราะเราจะเป็นจุดปักหมุดจุดแชร์
ค่ะ
location จุดให้คนรู้จักเนี่ยเราก็จะต้องไออุ่นตรงนี้มากๆเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
รักคนไทยก็มีบ้างก็ปรับตัวตามสถานการณ์ในความคิดแล้วกันนะครับ
ค่ะ คือหนูจะขายอาหารประเภทไหนก็ได้ใช่ไหมคะจะเป็นอาหารญี่ปุ่นหรืออาหารเหนือก็ได้
ถูก ถูกต้องถูกต้องแต่คุณก็ต้องแบ่งส่วนต่างเพราะว่าสมมุติคุณแชร์ location ญี่ปุ่นมาเอ้าแล้วเขาไม่มีอาหารของเขาไม่มีอะไรต่างๆแต่ต้องค่อยค่อยใช้เวลาไปนะค่อยๆใช้เวลาไปนะครับเพราะว่านี่คือการเรียนรู้แต่ข้อที่ดีของคุณเนี่ยคุณได้ the world the world คือโลก
ค่ะ
โลกก็คือแปลความหมายว่าชาวต่างชาติก็คือเราเนี่ยเหมาะกับชาวต่างชาติและคุณก็นะครับไปญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆคุณก็จะมีไออุ่นตรงนี้นะครับ
อื ค่ะแล้วทีนี้เรื่องแฟนนะคะคือเขาก็เป็นพนักงานทั่วไปนี่แหละค่ะ
อืม
ทีเนี้ยคนเนี้ยใช่ไหม
คุณไม่ใช่คนที่จะมีใครง่ายๆจำไว้นะดวงคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือดวงความรักของคุณเนี่ยคุณเป็นคนละเอียด และถ้าเกิดเขาจะเป็นพนักงานหรือเป็นอะไรก็ช่างนะครับเพราะว่าไพ่สี่เหรียญคือแปลความหมายร่วมกันสร้างฐานะนะครับสี่เหรียญคือเก็บประหยัดมัธยัสถ์ต่อสู้ช่วยเหลือกันถึงจะเจริญรุ่งเรืองเราเนี่ยเป็นคนละเอียดแล้วก็เป็นคนที่แบบช่างสังเกตหาคู่ยากนะครับเราเป็นคนหาคู่ยากช่างเลือกถูกใจใครยากแล้วแถมยังคิงดาบนะครับสองดาบสี่ถ้วยคุณจะขี้บ่นนะครับคุณจะจุกจิกสักนิดนึงเพราะฉะนั้นเรื่องของมีความรักคุณไม่ได้มีเงินง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณจงทำจิตใจให้ปรับตัวแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับจะทำให้จิตของคุณเนี่ยคลายความกังวลนะครับ
อืม แต่ว่าคือ ไม่ทราบว่าคนเนี้ยใช่ไหมแต่คือเขาอยู่ญี่ปุ่นนะคะ
ถูกโฉลก
ก็ไม่รู้ว่าเขา
ถูกโฉลก
จะมาที่นี่ค่ะคือโฉลกใช่ไหมคะ
คุณ คุณถูกโฉลกเพราะคุณเป็นคนขี้รำคาญอยู่กับใครบ้านหลังเดียวไม่ได้มันจะทะเลาะมันจะจับผิดแล้วเราเนี่ยนิสัยชอบปกครองคนนะครับจึงแปลความหมายว่าออกคำสั่งเขาเพราะฉะนั้นอยู่กันคนละที่จึงจะได้ดีครับอยู่ที่เดียวกันมักจะจับผิดกัน
อ๋อเหรอคะ อ๋อเหรอคะ
ถูกต้องครับ
แล้ว ก็คนนี้ก็เป็นเนื้อคู่เราไหมคะ
เป็นเนื้อคู่ครับผมบอกแล้วคุณไม่ได้มีคู่กันง่ายๆคุณเป็นคนที่นะครับหาคู่ยากขี้บ่นเจ้าระเบียบถูกใจใครยากนะครับเพราะฉะนั้นอดีตที่ผ่านมาพังหมดนะครับพังหมดเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบที่จะจับผิดเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณ42แล้วคุณแก้ไขในสิ่งต่างๆที่เป็นความเจ้าระเบียบของคุณแต่อยู่กันคนละที่จะทำให้จิตใจของคุณเนี่ยสงบลงมิฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เห็นพูดทึกทักแบบเปี้ยงป้างโป้งป้างเลยนะ
อ๋อ อื
อืม
ม
ครับผม
แล้วมีโอกาสได้มาอยู่ด้วยกันไหมคะเขาจะย้ายมาไทย
ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งประมาณ44 45 46มีโอกาสที่จะได้อยู่ด้วยกันตอนนี้42 41ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องรอเวลาอีก2-3 ปีครับ44 45 46ได้ไพ่เจ้าชายถ้วยครองเรือนชะตาแปลความหมายว่ามีโอกาสที่จะมาอยู่ด้วยกันในอนาคตแต่ช่วง44 45 46ไปแล้วเพราะในช่วงนี้ยังมีอุปสรรคยังมีความกังวลใจยังปรับทุกข์ยังพูดคุยกันทุกคืนหรืออะไรต่างๆได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเขาเป็นคนคอยช่วยเหลือคุณเขาเป็นคนละเอียดเขาเป็นคนรอบคอบคุณมีความแค่อย่างเดียวคือเจียระไนเพชร หัดชม หัดพูด หัดใช้คำพูดที่ชมเขาจะได้ดีคำว่าเจียระไนเพชรคือแปลความหมายว่ามองในสิ่งที่มีให้มีค่ามิฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ไปค้นหาไปคุณก็หาไม่เจอสักทีจำไว้นะครับ นอกเสียจากเจียระไนเพชรคือทำในสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ให้มีค่ารักชม พูดคุยและมีความรู้สึกเอาอกเอาใจให้เก่งเพราะดวงคุณเนี่ยขี้รำคาญ sixth sense มีมากชอบจับผิดเดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังเพราะฉะนั้นอดีตก่อนจะมามีคนญี่ปุ่นพังมาเยอะ นะครับต้องบอกอย่างเดียวพังมาเยอะที่พังมาเยอะเพราะว่า sense แม่นจับผิดถึงเวลาที่จะต้องเอา sense เนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นพูดให้เป็นเอาใจใส่ให้เป็นนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะ แล้วทีนี้คือ จะติดขัดหรือมีอะไรไหมคะ
ไม่มีติดขัดครับทำจิตให้สงบเท่านั้นเองดวงของคุณผมบอกแล้วว่าเป็นดวงแปลกดวงประหลาดคำว่าดวงแปลกดวงประหลาดคือเป็นดวงวัดใจทำได้ดีห้ามคิดมากทำจิตใจให้สงบออกกำลังกายกับทำจิตใจให้สงบมีความเก่งจงมั่นใจตัวเองแต่ดวงนี้มันเป็นดวงย้ำคิดย้ำทำทะเลาะกับตัวเองกังวลกับตัวเองผมจึงให้ออกกำลังกายคำว่าทะเลาะตัวเองคือคิดกลับไปกลับมาถ้าไม่ออกกำลังกายสมองมันจะล้ำพอล้ำเนี่ยมันจะจับผิดขี้ระแวงนะครับเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายมันจะทำให้จิตที่แข็งเนี่ยสงบลงและนอนเป็นนะครับพอนอนเป็นมันก็จะสงบตื่นมาจะสดใสแค่นั้นเองนอกนั้นอัธยาศัยเป็นคนที่อัธยาศัยดีพูดคุยมีการ take care คนเป็นมีความละเอียดเรื่องการเงินเป็นนะครับได้ราชินีเหรียญ3เหรียญ4เหรียญแต่เพียงแต่ให้บริหารตอนนี้ให้เป็นเท่านั้นเองนะครับใจเย็นๆได้มาคุยกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้มาผ่อนคลายจะดีขึ้นเพราะดวงนี้ส่วนใหญ่ไม่ไว้ใจใครแกร่งแต่กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ไงคิดกลับไปกลับมาไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
จ้าอาจารย์ดูมาเป็นมากมายแล้วทุกชนชั้นหลายชนชั้นอาจารย์ฉายาหมอดูไฮโซการจะดูกับอาจารย์นี่คือ
ค่ะ
2,000 บาทแต่อาจารย์เปิดให้นะทำใจให้สบายนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือการดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอบคุณมากครับให้ร่ำรวยนะครับทุกคนทุกแฟนคลับตอนนี้อาจารย์เปิดในราคาพิเศษถ้าใครอยากดูกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ399 บาท399 บาทนะครับส่งลายมือถ่ายลายมือชัดๆทั้งสองฝ่ามือและโทรติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม 0871084664
0 160871084664 โอนเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 028-282-3931 ชื่อจริงนามสกุลจริงครับมงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับมาดูว่าท่านนี้เนี่ยได้ไพ่อะไรนะครับอาจารย์อ่านยังไงนะครับนี่นะครับ ได้ไพ่แบบนี้ครับอาจารย์เลยอ่านนะครับ นักบริหารการเงินคือราชินีเหรียญ The World คือต่างประเทศเราต้องอินกับความรู้สึกที่ ไพ่ขึ้นมาเลยนะครับพออินเสร็จนะครับลายมือนะครับลายมือเป็นแบบนี้เราก็จะนะครับเข้าใจ ลายมือว่าเป็นไง ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็นแบบนี้อาจารย์จะอ่านลายมือและวิเคราะห์นะครับส่วนอายุคือวิเคราะห์อาจารย์จะดูเฉพาะสิ่งที่เห็นเท่านั้นคือไพ่อาจารย์เลือกเองครูบาอาจารย์ของอาจารย์ก็จะบอกลายมืออาจารย์เห็นส่วนวันเดือนปีอาจารย์ไม่ได้ใช้เพราะอาจารย์ประเมินแค่อายุสิ่งที่อาจารย์จะใช้คือสิ่งที่เห็นวันเดือนปีแม่นไหมแม่นแต่ถ้าให้คาดเคลื่อนไปคาดเคลื่อนเลยแต่สิ่งที่เห็นอาจารย์จะรู้และมั่นใจไพ่ไม่ว่าเขาจะมาเปิดเองหรือว่าอาจารย์เปิดให้ครูบาอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยจะบอกกล่าวเพราะฉะนั้นต้องมีความมั่นใจเราเรียนทางด้านตรงนี้เรามีความรู้ทางด้านนี้จิตสมาธิต้องเป็นหนึ่งคำพูดต้องเป็นหนึ่งอาจารย์มีการเปิดสอนได้ด้วยถ้าใครอยากจะเรียนทางนะครับตรงนี้นะครับอาจารย์จะสอนเป็นกลุ่ม 3,000 บาทนะครับเป็นกลุ่มติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้เบอร์นี้เช่นเดียวกันอาจารย์จะจัดสรรปันส่วนให้มาเรียนพร้อมๆกันก็คือคนที่เขาติดต่ออาจารย์มานะครับ 0871084664 อาจารย์สอนที่บ้านบ้านอาจารย์อยู่แถวนะครับก่อนถึงอ่อนนุช67 ก่อนถึงนะซอยอ่อนนุช67 นี่คือวัดกระทุ่มเสือป่าแต่อาจารย์ไม่เกี่ยวข้องกับซอยนี้เลยอยู่ข้างหน้าติดถนนใหญ่สังเกตสะพานลอยคนข้ามอยู่ตรงหมู่บ้านปัชญาปิดโฮมคือติดถนนใหญ่พอเลยปุ๊บสะพานลอยปุ๊บก็จะเป็นซอยอ่อนนุช67 นะแต่โทรเบอร์โทรนี้เบอร์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมรับด้วยตัวเองนะครับใครอยากจะมาเรียนก็เป็นกลุ่มผมจะสอนอยู่ที่ 3,000 บาทกลุ่มหนึ่งก็เป็นบ้านของอาจารย์ก็ไม่ใหญ่ไม่โตก็เล็กๆน้อยๆก็รับประมาณสักไม่เกิน10คนที่ผ่านมา15คนคนก็อยากเรียนก็ยินดีนะครับก็เบียดเบียดกันหน่อยนะติดต่ออาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมได้ครับขอบพระคุณมากครับ